โอเคนะครับผมวันนี้ก็ มาปล่อยปลานะครับผม นี่กับคุณครูนะครับ กับคุณครูปิโน อ่ะ ไหนอ่ะ
เอาฝาออกก่อน
คุณครูลองปล่อย
เอาไม่ปล่อยเหรอ
อ่ะปล่อยพร้อมกัน
นี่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 
นั่งธรรมดาก็ได้ไม่ได้ไปคุกเข่าหรอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
นี่นี่
นั่นแหละปล่อยลงตรงนั้นเลย
เอาไปเลย เอาปล่อยไปเลยนะฮะ
พี่หนูฝากซื้ออาหารปลาหน่อยค่ะ
อ่า
เดี๋ยว เอาเรือมาแล้วค่ะเรือ
อ๋อ
ผ่านไปแล้วนะครับ
นี่นะครับผม
อย่าลงไปนะนั่งยืนอยู่แถวนี้นะ
ไม่ได้ดูเอาตังค์ให้ก่อน
โอเคนี่เป็นบรรยากาศการปล่อยปลานะครับผม
สนใจอยากปล่อยคนลงไปเหมือนกันนะคะ
อ๋อจะปล่อยคน ปล่อยคนว่ายน้ำไม่ไหว อันนั้นเสียงอะไรก็ไม่รู้นะนกอะไรไม่รู้ นี่นะครับผม
อยู่นี่วะ
เฮ้ยนกอะไรบินไม่รู้
อย่าลงไปนะ
ค่ะ
ครับผม อันนี้มากับพี่ วินนะครับผม
แถววัดอะไรล่ะคะบอกเขาด้วยสิ
ฮะ
วัดอะไร
อันนี้อยู่วัดอะไร
วัดคงคา
นะครับผมวัดคงคานะของกรุงเทพมหานครนี่อยู่เขตอะไรนะ
บางใหญ่นนทบุรีครับ
อ๋ออยู่เขตบางใหญ่นะครับนนทบุรีนะครับอ๋อขออภัยไม่ใช่กรุงเทพนะ วัดคงคา บางใหญ่นะครับผมนนทบุรี เดี๋ยวมา พาคุณครูมาปล่อยปลานะครับผม อันนี้ก็จะมี นอกจากปลาแล้วก็จะมีนกอะไรไม่รู้บินมากมายนะครับผม
เร็วปลาขึ้นมาทีเร็วไปเลยพี่ปึ๊บ โอเค
นี่นะครับผม
ตอนนี้กำลังรออาหารปลาอยู่นะคะ
เป็นบรรยากาศนะครับผม พอดีไม่ได้เอาไม้มาด้วย นะนกอะไรนก
เอ้าไม่ได้เอามาเหรอ
ก็ไม่ได้เอาไม้มา
ทำไมอ่ะ
ลืม
มันยืดไปได้ไกลนู่นกลางแม่น้ำเลยนะ
เอาไม้มา
เอาไม้เท้าแทนได้ไหม
มันไม่มีที่ติด
เฮ้ย
โอ้โห ปลาก็เยอะแยะมากมายนะนี่น่าจะเป็นบ่อใหญ่เลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่วิน ไปเอาอาหารมาก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดจบคลิปก่อนนะครับผม